รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดที่ออกมาตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง
ประเด็นร้อนวันนี้เบียร์พร้อมพงษ์โพสต์ฉะแฟนคลับจอมปลอม ขณะที่แม่จอยแฟนคลับออกมาแฉเรื่องราวทั้งหมด ใหม่พัชรีแจ้งความโดนคุกคาม ออยเลอร์ไทดอลมิวสิกยอมรับรักการสักเป็นชีวิตจิตใจ ต่ายอรไทยเป็นแม่ค้าออนไลน์ซะแล้ว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นประกาศปั้นนักร้องอีกครั้งแฟนคลับงงอ้าวไหนบอกยุบค่าย ตั๊กแตนชลดาอัปเดตการใช้ชีวิตที่โคราช เอมิราเซ็นสัญญาเป็นศิลปินแล้วอดีตคนรักของไพบูลย์แสงเดือน ทั้งหมดนี้ในเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยเที่ยง สี่สิบห้า นาทีกับรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งนะครับกับพี่ท็อปสลาวุธพลอยประดับนะครับและผมบอลสกันแก้วประจันคุณผู้ชมติดตามได้นะครับทางททบห้า ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน กดหมายเลขหนึ่งและดูกันได้ทั่วโลกพี่ท็อปคุณผู้ชมครับทางไทยทีวี Global Network นะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกห้าดวงของดาวเทียมนะครับผ่านไปถึงหกทวีปทั่วโลกเลย
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็ทางออนไลน์ที่
อ่า
ดับเบิลยู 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 ที่
ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอดอททีเอช
ซี โอ ดอททีเอชนะฮะก็สามารถที่จะรับชมได้เช่นเดียวกันนะฮะอ่ะวันนี้ประเด็นร้อนของเราหลังจากที่ได้โปรยไปแล้วในช่วง
ครับ
headline ข่าว
อ่า
เรื่องราวของนักร้องค่ายแกรมมี่โกลด์ฮะน้องเบียร์พร้อมพงษ์นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่ากลายเป็นประเด็นเดือดเลยเพราะอยู่ดีๆเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความใน
ครับ
Facebook ส่วนตัวเขาโพสต์อย่างนี้ฮะว่าใครมีปัญหาอะไรข้องใจอะไรตรงไหน
ครับ อืม
ไม่ต้องทักหาแม่ผมทักมาหาผมได้เลยข้องใจเรื่องอะไรตอนนี้แม่ผมไม่สบายอย่าเอาเรื่องไม่ดีพูดให้แม่ผมได้ยินเพราะว่าจะเกิดความไม่สบายใจ
อืม โอ
วิหลายคนก็เล้ยตกใจ
เกิดอะไรขึ้นกับศิลปินดังของแกรมมี่โกลด์โพสต์แบบนี้
ปกติเบียร์ไม่เคยโพสต์แบบนี้นะฮะ
อ๋อแฟนคลับก็เยอะมากนะ
ใช่
มีแม่ยกอะไรต่างๆนี่เยอะมากแต่นี้ก็แบบโอ้โหเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโพสต์แบบนี้
เออใครไปทำอะไรเบียร์ไปว่าอะไรเบียร์หรือเปล่า
อืม
หลังจากนั้นฮะเบียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ใน โพสต์ที่สองบอกว่าก็ไม่มีอะไรมากครับหลายคนที่อ้างตัวเป็นแฟนคลับ
อืม ครับ
ก็คืออยากจะให้รู้นะครับว่าลับหลังเราเนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นอีกแบบหนึ่ง
แบบเออต่อต่อหน้าก็มาดีนู่นนี่นั่น
อ่าน้องเบียร์ลูกเบียร์นู่นนี่นั่น
แต่พอลับหลังเอาไปนินทา
อ๋อเหรอ
ว่าร้าย
ว้าย
ให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวเสื่อมเสียว่าอย่างนั้นอ่านะครับคือบอกแบบนี้ด้วยนะครับว่าเอ่อพอเถอะนะครับเลิกยุ่งกับครอบครัวผมได้แล้วผมก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่มีหน้าที่ต้องดูแลครอบครัว
อื ม อ่า
แล้วก็อยากทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขก็เท่านั้นเองอ่าอันนี้คือโพสต์ของน้องเบียร์พร้อมพงษ์
อืมนะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะก็ยังบอกเลยนะว่าหลายครั้งเนี่ยเรียกว่าทำดีต่อหน้าลับหลังอีกอย่างหนึ่ง
อืม
จนเขาเลยต้องออกมาโพสต์เรื่องราวเหล่านี้แล้วก็บอกว่าแฟนคลับบางคนจอมปลอม
อ่า
ว้าย
ตอนนี้คนที่ เหมือนน้องเบียร์โพสต์ลอยๆไปอะ
อืม
ร้อนตัวไหมว่า
ร้อนตัว
ว่าว่าฉันหรือเปล่าเธอเธอกำลังว่าฉันอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิ
อ่า
อ่าหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งฮะน้องเบียร์ได้พิมพ์หนังสืออันนี้นะฮะที่เราจะให้ดูเป็นหนังสือที่แบบเป็นอย่างเป็นทางการเลย
อืม
เป็นหนังสือชี้แจงกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง
ครับ
อ้างข้อเท็จจริงไม่เป็นความจริง
ครับ
และก่อให้เกิดความเสียหายกับเขาก็คือเมื่อวันเสาร์ที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ
ครับ
ผมได้รับข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวทำนองว่ามีอะไรให้ติดต่อผมไม่ต้องให้ติดต่อแม่ผมได้โปรดอย่ามายุ่ง เกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวผมโดยที่ผมเนี่ยไม่ระบุชื่อว่าเป็นใคร
ครับ
ปรากฏว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่เราทราบมาว่าคือแม่จอยซึ่งเป็นแฟนคลับของเบียร์พร้อมพงษ์ได้โพสต์ข้อความว่าสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆคนที่พร้อมพงษ์ด่าคือแม่จอยเอง
อืม อ่า ออกมายอมรับ
ออกมายอมรับเลยว่า
ฉันนี่แหละที่น้องเบียร์โพสต์ลอยๆเนี่ยคือฉันอ่า
ฉันเองอ่าซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็บอกว่ามีการโพสต์ตารางกรมธรรม์ประกันชีวิตของบริษัทประกันแห่งหนึ่ง
อืม ครับ
จำนวนสองแผ่นปรากฏว่าทำให้คนหลายคนเข้าใจผิดว่าผมเนี่ยไปทำประกันแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ประกันแล้วก็กรมธรรม์ต่างๆที่ เอามาโพสต์เนี่ยเขาไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรใดๆเลย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรมธรรม์ที่มีการโพสต์เลยเขาบอกแบบนี้ด้วยนะครับในส่วนของประกันชีวิตระบุว่าผมและลูกชายของผมเป็นผู้รับผลประโยชน์นั้น
อืม อ่า
ผมขอเรียนชี้แจงว่าผมไม่ทราบในข้อเท็จจริงนี้เลย
แล้วกรมธรรม์นี้คือหมายความว่ากรมธรรม์ที่ปรากฏเนี่ยคือหมายความว่าเขาไม่รับรู้อะไรเลยอยู่ดีบอกว่าเป็นกรมธรรม์ของเขา
ใช่
งง
แล้วก็เป็นผู้รับผลประโยชน์ด้วยเขาบอกแบบนี้อีกนะครับว่าคนที่รับผลประโยชน์ตามกรมธรรม์เนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
จะต้องเป็นญาติทางสายเลือดที่แท้จริงใช่ไหม
เออ
ซึ่งน้องเบียร์ไม่ได้เป็นญาติทางสายเลือดกับแม่จอยอะไรเลยนี่ใช่ไหมแล้วจะมาเป็นผู้รับผลประโยชน์ได้อย่างไร
ใช่ คือกรมธรรม์อันนี้ต้องบอกเลยท่านผู้ชมหลายคนงงว่ามันมาได้ยังไงคือแม่จอยเนี่ยเขาออกมาว่าเขาเนี่ยทำกรมธรรม์เอาไว้ฉบับหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็ยกผลประโยชน์ให้กับน้องเบียร์
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าในกรมธรรม์ที่น้องเบียร์จับโป๊ะจับพิรุธได้ก็คือกรมธรรม์ฉบับนี้เป็นกรมธรรม์ที่ใส่ชื่อ
ครับ
และนามสกุลของเขาสะกดผิดซึ่งมันก็จะไม่มีผลต่อเรื่องของอ่าการอะไรอะแบบได้รับผลประโยชน์อย่างถูกต้องอ่ะ
อ๋อ เพราะชื่อไม่ถูกต้องตามบัตรประชาชนตามแบบว่าเอ่อหลักฐานทางราชการไม่ได้เลยอ๋อ
ก็จะรับไม่ได้ไง อ่า นะซึ่งอันนี้เองเบียร์ก็ออกมาปกป้องสิทธิ์ตัวเองว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่รู้จักคนที่ชื่อ แม่จอยคนนี้
อ่า
ว่าบ้านอยู่แห่งหนตำบลไหนแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดมาแอบอ้างแบบนี้ผมจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับ อืม
ทั้งแพ่งและอาญาต่อไป
อ่าแต่ในสุดท้ายนะครับก็กลับขอบพระคุณแฟนคลับด้วยนะ
อืม อืม
ที่สนับสนุนมาโดยตลอดเลยผมไม่เคยลืมว่าทุกวันนี้ผมเป็นเบียร์พร้อมพงษ์ได้เนี่ยเพราะแรงขับเคลื่อนแล้วก็แรงสนับสนุนจากแฟนๆอ่า
ใช่ หลังจากนั้นฮะก็มีประเด็นของนักเขียนบทละครคุณโอ๊ตบุตรรัตน์ฮะได้ออกมาโพสต์ข้อความนี้ทำให้สะดุ้งกันไปตามๆกัน
อืม โพสต์ว่าไงครับ
เพราะว่าคุณโอ๊ตเนี่ยเคยทำละครแล้วก็เขียนบทให้กับเบียร์พร้อมพงษ์มาแล้วบอกว่านักร้องที่คิดจะฟ้องร้องแฟนคลับคิดอะไรอยู่
อืม
ไม่เข้าใจจริงๆกว่าคุณจะมีวันนี้ได้เงินทุกบาทมาลัยทุกพวงที่แม่ๆแต่ละคนทุ่มเทให้คุณนั้นเขาต้องมีความรักความเอ็นดูอย่างมหาศาลช่วยให้มีกินมีใช้มีบ้านมีอะไรอยู่จนปัจจุบันนี้แหละ
อืม ครับ
ถ้ามีอะไรไม่พอใจน่าจะคุยกันดีๆไม่ใช่มาโพสต์ด่ากันแบบนี้
โอ้หลังจากนั้นครับก็มีข้อความคอมเมนต์เยอะมากๆใช่นะครับบอกว่าอีกไม่นานแน่ๆเลยครับคงสถานเดียวกับเอ่อหลายๆคนที่ล่วงโรยไปแล้วก็คือแบบเนรคุณอะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอ้ ในข้อความของคุณโอ๊ตเนี่ยฮะ โอ้ เออกำลังจะด่าด่าน้องเบียร์ใช่ไหม
ใช
อีกคนหนึ่งบ่อกว่า
ว่าไง
ความดังไม่คงที่ความดีสิคงทนอุ้ย
นี่นะครับคุณลำยองหนองหินห่าวก็โพสต์ด้วยนะคุณลำยองโพสต์ด้วยนะในในคุณโอ๊ตบุตรรัตน์เขาบอกว่าลำยองคนหนึ่งที่บอกแฟนคลับตลอดเลยว่าไม่ต้องซื้ออะไรมาให้อ๋อคือรักก็ชื่นชอบด้วยผลงานพอไม่ต้องหอบเงินหอบทองมาให้อ่า
โอ้ ฮะ อืม อ่าก็เป็นคอมเมนต์ต่างๆที่แฟนคลับเข้ามานะฮะอ่ะในฐานะที่เบียร์พร้อมพงษ์ได้พูดไปแล้วเราก็ต่อสาย
แสดงความคิดเห็นกันไป ครับ ครับ
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการพี่ท็อปขออนุญาตต่อสายไปคุยกับแม่จอย
อืม
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรกันยังไงบ้างจึงทำให้เบียร์พร้อมพงษ์ได้ออกมาด่าแม่ขนาดนี้
ครับ
แล้วก็บอกว่าเขาไม่รู้จักแม่จอยซึ่งเป็นแฟนคลับรุ่นแรกๆที่
อืม
แบบคอยสนับสนุนน้องเบียร์มาโดยตลอด
ครับ
ยังไง
มีเสียงของแม่จอยใช่ไหมอืม
แม่จอยสะอึกสะอื้นเลยนะ ร้องไห้ออกมาให้ผมได้ฟังมาเมื่อสักครู่นี้อ่ะเราไปฟังเรื่องนี้ฮะเสียงสัมภาษณ์จากแม่จอยครับแฟนคลับน้องเบียร์พร้อมพงษ์ครับ
ครับ
แล้วมาบอกว่ามันไม่รู้จัก
อืม
และ รูปที่ไป ที่ไปสตูนะไปหาข้าวให้กิน ถ้ายังมีอยู่เนี่ยจะลื้อให้เลย ไปแกะไปหาข้าวให้กินแล้วมันบอกได้ไงว่าไม่รู้จักผู้หญิงคนคนนี้
อืม
เจ็บใจกับมูดนี้แหละ
อืม
ทุ่มเหตุทุ่มใจขนาดนี้แล้วมันตอบแทนเราแบบนี้เหรอ แล้วประกันเนี่ยนะมันพูดมาทีแรกว่าเอาเอาชื่อไปแอบอ้างซื้อประกันมันอ่านยังไงเนี่ยแอบอ้างซื้อประกัน นะฉันเป็นคนซื้อแล้วให้แกมีการว่าเอาแอบอ้างมันทีแรกมันคิดว่าแอบอ้างอะที่โพสต์ทีแรก
อืมใช่ครับ
แอบอ้างเอาชื่อไปซื้อประกันคำว่าซื้อฉันเป็นคนซื้อไม่ใช่มันซื้อ
อืม
อ่านยังไงไม่รู้มัน
บอกอะไรถึงเบียร์เลยตรงๆฮะจากแชทเสียงเนี่ย
ก็บอกให้เขามาขอโทษสิ พูดเป็นไหมคำว่าขอโทษเขาคือไม่เคยพูด รู้ไหมว่า จะผิดจะถูกนะ เมียไม่เคยขอโทษแม่เลย แม่ต้องเป็นฝ่ายง้อเขาทุกครั้ง
อืม
ไม่มีคำว่าขอโทษไม่เคยมี ทำอะไรผิดไม่เคยขอโทษแม่เนี่ยต้องเป็นฝ่ายเขียนไปหาเขาตลอดเลย ไม่เคยมีสักคำหนึ่ง คำขอบคุณก็ไม่มี รู้ไหมตอนที่มันลำบาก โอนเงินไปให้เพื่อน ซื้อทุเรียนให้กิน ซื้อของให้หน่อย ถามว่าทำไมมันไม่มีจิตสำนึกอะไรบ้างสักนิดหนึ่งเลยเหรอ
อืม
เขาเป็นคนให้พี่ผูก ผูกรับเบียร์เองให้เป็นลูก ถึงจะบอกว่าไม่ได้เป็นลูกแต่พยานมันเป็นเป็นสิบยี่สิบคนในวันนั้น ถามเรื่องหมดเงินไม่ต้องพูด เรื่องอะไรทุกอย่างเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงถามว่ามันเคย
อืม
อื
คิด
อืม
ม มีการผูกข้อไม้ข้อมือด้วยนะ
ผูกข้อมือเพื่อที่จะให้เบียร์เนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของแม่จอยคนนี้
อ๋อ ครับ
แล้วก็แม่จอยเนี่ยก็ให้ล็อกเก็ตเสด็จพ่อรอห้าเป็นทองคำ
ครับ
ให้กับน้องเบียร์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนผูกกันเป็นแม่ลูก
อ๋อ อ่า
แล้วอยู่ดีๆเบียร์พร้อมพงษ์ออกมาโพสต์ด่าแบบนี้เนี่ย
โอ้โหเรื่องนี้น่าจะยาวนะฮะ
ยังไง น่าจะยาวนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามประเด็นนี้หลังจากที่ข่าวนี้ออกไปแล้วเบียร์พร้อมพงษ์จะตอบโต้หรือไม่
ครับ ครับผม
รอติดตามฮะพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาใหม่พัชรี
ครับ
นักร้องลูกทุ่งหมอลำนะฮะล่าสุดออกมาแจ้งความโดนคุกคาม
อืม
จากโรคจิตคนหนึ่งฮะออกมาแชททวงตังค์
ก็เขาไม่ได้ยืมนี่แล้วมาทวงได้ยังไงเห็นบอกว่าทำแบบนี้มาหลายกรณีกับหลายๆศิลปินด้วย
ใช่นะครับอ่ะพักสักครู่ครับกับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
อ่า
ใหม่พัชรีนะครับนักร้องนะลูกทุ่งหมอลำนะฮะได้รุดแจ้งความหลังจากที่โดนโรคจิตคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นแฟนคลับของเธอ
ครับ ครับ
ได้ทักแชทมาอยู่ดีๆก็แชทมาว่าพี่
อืม
คืนตังค์ที่ผมที่ยืมผมไปยัง
เอา
นางก็เลยบอกเออ ฉันไม่ได้ยืมเธอ
ก็ไม่ได้ยืม <laughs> เขาบอกจะมีสตังค์ด้วยนะครับไม่ได้ไปเคยยืมเงินยืมทองหรือว่าอะไรยังไงที่ไหนเลยปรากฏว่ายังเล้าหรือไม่เลิกพี่ท็อปทักมาไม่เลิกกวนใจมาไม่เลิกนะฮะล่าสุดนี่ก็เจ้าตัวถึงขนาดว่าบล็อกเฟซ
เออ อืม อ่ะ เออ
บล็อกไลน์บล็อกแชททุกอย่างเนี่ยครับพอคุณใหม่พัชรีไลฟ์สดปั๊บ เหมือนเดิมฮะ
ก็เข้ามากวนเหรอ
ก็มากวนใจในไลฟ์สด้อีกบอกว่าต้องคืนตังมาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยมามาคุกคามในไลฟ์สดด้วย
โอ เออ ซึ่งเธอบอกว่าเธอได้รับความคุกคามในครั้งนี้ก็คือไม่ใช่แค่เรื่องราวของในโซเชียลมีเดียเพราะว่าคนที่คุกคามเธอเนี่ยเป็นพ่อค้าขายกับข้าวอะซึ่งรู้ว่าเธอเนี่ยบ้านอยู่ตรงไหน
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็เคยขับรถเนี่ยผ่านหน้าบ้านเธอ
อืม
เธอก็เลยบอกไม่ไหวแล้วถ้าเกิดว่าอีตาเนี่ยมันทำอะไรฉันก็เลยติดกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วสี่ตัว
อ่า ครับ
เผื่อว่ามันจะเข้ามาในบ้านเพราะตอนนี้เนี่ยเกิดกลายเป็นประเด็นที่มีปากเสียงและถกเถียงกัน
รู้สึกไม่ปลอดภัยละตัวเองรู้สึกไม่ปลอดภัยละอ่า
ใช่ อ่ะฮะเมื่อวันก่อนนี้นะฮะได้แจ้งความไปที่สภ.บ้านเป็ดเรียบร้อยแล้วนะฮะล่าสุดนี้เธอก็ออกมาไลฟ์ในระหว่างที่ไลฟ์เนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าอีตานั่นอ่ะ
อืม
ก็คือโทรหาเลย
เหรอ
โทรหากันเลยว่าอะไรยังไงเถียงกันไม่เลิก
อ๋อ โอ้โหมีเสียงด้วยใช่ไหมฮะอ่า
เออ ใช่แล้วฮะเราไปติดตามมาเรื่องนี้ฮะจากคุณใหม่พัชรี
น้องสิลงกลนะคะ เบื้องต้นนางทักมาหาไม่นางสิทักมาคำแรกไว้ ว่าขอเงินคืนได้ไหมคะพี่ใหม่
ของเงินอะไร มันโอนอะไรมา
เออกันละลาบัดนี้นี่ความหมายคือว่านางบอกว่า ขอเงินคืนได้ไหมคะพี่ใหม่ความหมายคือว่านางอ่ะเคยใช้มุก นางเคยใช้มุกนี้แล้วกับอ่าศิลปินคนอื่นๆนะคะ พี่น้องคะ
คิดอะไรเหรอครับพะนะ
นางเคยใส่มุกนี้แล้วกับศิลปินคนอื่นๆว่าอยู่ดีๆก็ทักมาหาเขาว่า ขอเงินคืนได้ไหมคะนู่นนี่นั่นทั้งๆที่ไม่ได้โอนเงินให้เรานะคะ พี่น้องเพื่อพี่น้องหยีลงเสือไม่กันเลยโดยการที่แบบว่า อันนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยบอกว่า มุก
กดหานางเลย
อ่า มุกเก่า มุกเก่าแล้วจ้าอย่าหาทำขอคืนนะคะ พี่ใหม่หนูไม่มีเงินจริง ๆ ค่ะนะคะ พี่ใหม่ไม่ก็เลยวิดีโอคอลไปนางเลยว่าโทรมาทำไมคะมีอะไรคะพี่ใหม่คืออะไรเหรอคะพี่ใหม่ไม่โอนเงินมาคืนน้องเหรอคะพี่ใหม่ เดี๋ยว
อุ้ยตาย
ทำมาหลายคนแล้วนี่โอ้มาก่อกวนใจโดน
เออ ใช่แล้ว
โดนเลยอย่างนี้
โดนเลยทีเดียวนะฮะอ่ะต้องบอกเลยนะอันนี้ต้องระมัดระวังกันอยู่ดีๆไม่ได้ยืมตังค์แล้วอยู่ดีชักมาทวง
อ่า ครับ อย่าหาทำใหม่บอก
ตลกเลยนะเออนะฮะนะอ่ะไปดูเรื่องราวของน้องออยเลอร์จากไทเดอร์มิวสิกบ้างนะฮะต้องบอกว่าในช่วงนี้เธอเนี่ย แล้วก็เข้าไปดูลายไปดูเรื่องราวของการสักสักลายสักอะไรอย่างเงี้ย
หลงไหลอ๋อหลงไหลในเรื่องของศิลปะบนเรือนร่างอ่านะครับซึ่งต้องบอกว่าความรู้สึกของผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วบุคลิกของน้องออยก็ดูหวานๆเรียบร้อยเรียบร้อยนะพี่ท็อปแต่พอไปหลงไหลเรื่องนี้มันก็ดูขัดกับบุคลิกหรือเปล่า
อยากสัก เออ อืม อ่านิดนึงแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นยังยังเด็กไงจริงสักมันก็ดูไม่งามแต่นี่พอโตปั๊บอยากสัก
อ่า ครับ ใช่ อ่ะได้ไหม
อ่าไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่เธอบอกว่าเธออยากสัก
อ่า ครับ
ไปฟังเรื่องนี้จากปากของเจ้าตัวครับ
เองค่ะเป็น จริงๆหนูเป็นคนชอบคนมีรอยสักด้วยแล้วก็ชอบศิลปะอะไรค่ะแบบเคยวาดรูปประกวดอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วมันมีคนเคยมาแซวว่ารูปนี้สวยจังเลยถ้าเอาไปสักลายอะไรพวกนี้ค่ะตอนนั้นเป็นการสุนทรภู่แล้วหนูวาดรูปปลาปลาปลาทองปลาบู่ปลาอะไรในวรรณคดีซึ่งมันสวยอะไรค่ะ ก็เลยมีคนว่าอุ้ยถ้าเอารูปนี้ไปสักลายหนูก็เลยปิ๊งว่าเอ๊ะอะไรเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยงั้นเราลองไปสักลายดูไหมหนูก็แบบเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มไปลงคอร์สเรียน <laughs> ค่ะแล้วก็ก็เลยได้เริ่มสักลายมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ด้วยด้วยลุคที่บอกว่าผู้หญิงสักลายมันอาจจะดูแบบ ดูแบบแรงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเลี่ยงการที่จะโพสต์ออกไปว่าตอนนี้เราทำให้นี่อยู่นะทำนี่อยู่นะประมาณนี้ค่ะซึ่งซึ่งตอนนั้นอายุก็ยังเด็กอยู่แล้วตอนนี้อาจจะโตขึ้นมาหน่อยแล้วอาจจะ ดูแลตัวเองได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็เลยอนุญาตแล้วค่ะว่าแบบ เราอยากเป็นแบบไหนเราก็ สื่อสารออกมาได้เลยสะท้อนออกมาให้ทุกคนเห็นได้เลยแล้วซึ่งถ้ามันไม่ได้ทำร้ายใครก็ก็ให้แบบทำได้เลยให้ให้เรามองเป็นศิลปะอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลยได้เริ่มสักลายตั้งแต่ตอนนั้นมาค่ะตัวหนูเองก็อยากสักเหมือนกันอยากสักอยากมีรอยสักในในตัวแบบที่ที่แบบตรงที่เปิดเผยแต่ว่า นั่นแหละค่ะก็ยังคีปลุก <laughs> เนี่ยเมื่อก่อนนะคะก็ยังยังแบบ ยังเป็นห่วงว่าคุณพ่อคุณแม่จะคงจะเครียดถ้าดูแบบโอ้สักออกมาแขนซ้ายลายมังกร <laughs> ก็เลยก็เลยยังก่อนค่ะก็ถ้าถ้ามีโอกาสตอนนี้ก็ยังอยากอยากสักอยู่เหมือนกันค่ะอยากมีลายอยู่ในตัวเองเหมือนกันค่ะหนูชอบเป็นแนว new school ค่ะจะเป็นแบบสีสันเลยสดใสอะไรประมาณนี้ค่ะใช่จะจะไม่ค่อยมีสีดำเพราะหนูอาจจะเป็นคน <laughs> ผิวเข้มด้วยมั้งคะก็เลยแบบ แบบอยากสักเป็นแบบ
อืมเพลงกำลังดังเลยนะพี่ท็อป
อื มนะ ฮะ
ไปอยู่กับคนใหม่โลดยอดวิวตอนนี้ทะลุสามล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ สุดยอดมากนะฮะอ่ะไปดูนักร้องรุ่นใหญ่จากแกรมมี่โกลด์บ้างฮะต่ายอรทัยนะครับช่วงโควิดแบบนี้ก็มีการไลฟ์นะฮะไลฟ์ขายของ
อืม อืม
แต่ว่าการไลฟ์ขายของคุณอ่ะอย่างแบบเน็ตไอดอลอย่างพิมรี่พายเขาจะต้องแบบทำยังไงคุณจะต้องแบบ
ครับ อ่า แล้วกับพอมองภาพต่ายอรทัยจะมาแบบพับเพียบเรียบร้อยหรือเปล่าแล้วขายอะไรล่ะเขาเขาพูดน้อยนี่
เออ เออเขานิ่มๆแล้วก็จะขายได้ไหมอ่ะ
จะ ได้ไหม
เออ
ต้องปรับตัวยากแค่ไหนขนาดไหน
เออเราอยากรู้เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนางไลฟ์ขายเสื้อผ้า
อ่า อ๋อ
แต่จะไปเต้นเหมือนกระแตได้ไหม
ไม่ได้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 มันจะ
แต่กระแตก็เต้นจุ๊บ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 อะไรอย่างงี้
กระกระแตก็อีกลุคหนึ่ง
เออ
ต่ายอรทัยก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งอ่าอยากเห็นเหมือนกัน
อ๋อเหรอ เห็นบอกว่าเขินเหมือนกันนะ
ปรับตัวแค่ไหนเนี่ย อ่า
อ่ะไปฟังเรื่องนี้จากต่ายอรทัยฮะ
ที่ผ่านมาใช่ไหมคะปีครึ่งทำอะไรบ้างทำเยอะมาก <laughs> ครั้งแรกเลยไม่ไม่คิดว่าจะต้องมานั่งไลฟ์ไลฟ์ขายเสื้อผ้าตอนนั้นหาอะไรทำดีเราก็อยู่บ้านนานต้อง from home กันนานไม่รู้ว่านานแค่ไหนใช่ไหมคะตอนแรกคิดว่าน่าจะสามเดือนหรือว่าไม่เกินหกเดือนทุกอย่างน่าจะกลับมาปกติก็อ่ะช่วงที่อยู่ด้วยกันทำอะไรดีก็คุยกันทีมงานเราเอาเสื้อผ้า ถ่ายปกถ่าย เอ็ม วี ที่เราเคยเก็บไว้ ออกมาก็เอามาไลฟ์แล้วก็เอาเงินเข้ากองทุนซึ่งตอนนั้นก็เก็บเสื้อผ้าที่มันเป็นการถ่ายปกแล้วก็เพลงไหนที่ดัง ที่มันเป็นปกเลยเราจะเก็บไว้นะคะที่ทุกคนจำได้แล้วก็เพลงไหนที่มันเป็นเพลงดังเราก็จะเก็บไว้แล้วก็เพลงไหนที่อยู่ใน เอ็ม วี ที่อาจจะไม่ได้ถูกโปรโมทหรืออะไรก็อ่ะใครอยาก ซี เอฟ เก็บไว้เป็นของที่ระลึกอ่ะทุกคนก็เข้ามา ซี เอฟ กันเราก็สนุกนะคะตอนนั้นคือเริ่มสนุกจากการเอาเงินเข้ากองทุนนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นเสื้อผ้าที่มันเป็นปกอัลบั้มเบื้องหลังมันไม่มีแล้วก็เลยคิดกันใหม่ เอาเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่นี่แหละก็ไปลื้อไปโละเสื้อผ้าเอาแจกกันในทีมงานแจกให้ลูกหลานอะไรแจกกันก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คือร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยตัวแล้วก็โละกันออกมาตัวไหนที่เราใส่ไปแล้วอันไหนที่ไม่ค่อยได้ใส่อันไหนที่มันอยู่ถูกถูกเก็บอยู่ในตู้นานก็เอาออกมาเฮ้ยมีคนสนใจเอาขายได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อ่ะอย่างน้อยก็มีมีเงินไว้ให้เราเป็น
ให้ได้ดูแลตัวเองในช่วงของโควิดอ่ะโอเคก็ว่ากันไปนะฮะอ่ะเรื่องราวของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นฮะ
ครับอืม ครับผม
หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราคงจะทราบว่านางออกมาประกาศเอง
ปิดค่ายใช่ไหม
อ่าคือแบบนางแบกแบกคนไม่ไหวแล้วช่วงนี้ไม่มีงานจะต้องแบกนักร้องทั้งหมด
ปิดปรับปรุง อืม ครับ
ฉะนั้นจะเกิดไปทางนี้ทำไงก็คืนสัญญาสิคุณ
อ๋อใครที่อยากจะไปดูแลตัวเองหรือไปในช่องทางที่ตัวเองถนัดก็ตามสบายเลย
อ่า ก็สามารถยกเลิกได้ไม่ต้องเสียค่าปงค่าปรับอะไรกัน
ได้เลย แต่จู่ๆครับ
ฮะ
จู่ๆคุณผู้ชมครับหลังจากที่บอกว่าเออยุติแล้วล่ะเออค่ายเบรกก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับล่าสุดครับมีการโพสต์ของน้องเจนนี่นะครับเพื่อทำเพลงนะครับให้กับน้องแบงค์ซึ่งเป็นศิลปินคนเดียวใช่ไหม
อ่ะ อืม
ที่ยังหลงเหลืออยู่ในค่ายของได้หมดถ้าสดชื่นอ่า
ใช่ นะก็คือหลายคนก็งงเอ้านางประกาศยุบค่ายไปแล้วทำไมอยู่ดีมาบ้านแบงค์
แบงค์มาจากไหนอีก
เออแบงค์มาเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะแต่จริงๆแล้วเจนนี่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เป็นของขวัญเพราะแบงค์เนี่ยอยู่กับเธออยู่กับทีมงานมาพอสมควรแล้วน้องก็มีความฝันอยากเป็นนักร้อง
อ่า อืม อ๋อ
ก็เลยบอกอ่ะไหนๆน้องอยากเป็นนักร้องก็ออกสักเพลงสองเพลงให้ให้น้องก็แล้วกัน
โพสต์แบบนี้ครับบอกว่าถึงเวลาของน้องแบงค์แล้วนะครับนักร้องชายรุ่นแรกของวงว่าอย่างนี้นะครับได้หมดถ้าสดชื่นที่บุกเบิกกันมานานแสนนานเลยนะครับน้องชายคนนี้เป็นคนน่ารักแล้วก็อยู่เคียงข้างกับเจนนี่มาโดยตลอดเลยก็พร้อมที่จะทำซิงเกิลให้เป็นซิงเกิลแรกด้วยชื่อเพลงชื่อเพลงนี้นะฮะ
โอ้ อืม อ่า อืม
แฮชแท็กแค่สะกิดก็ติดมือเป็นซิงเกิลของน้องแบงค์
อ๋อ เหรอ
อ่า
อ่าน่าสนใจนะฮะอ่าเดี๋ยวแฟนคลับเราติดตามว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวจะกลับมาในเบรกหน้าเราจะมาติดตามเบลนิพาดา
ครับ ครับ
เห็นในข่าวบอกว่าเนี่ยตั้งแต่นี้ไปไปจะปล่อยเพลงออกมาเพลงละเดือน อย่างนี้เลย
อุ้ยกล่องของขวัญก็ดังมากนะตอนนี้
ใช่
นะฮะโอ้โห
เดี๋ยวสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวรอติดตามครับพักสักครู่หนึ่งกับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งในเบรกนี้นะครับมาติดตามเรื่องของน้องเบลนิพาดาแกรมมี่โกลด์กันนะฮะตั้งแต่ได้มีซิงเกิลที่ทำ featuring กับต่ายอรทัยก็ประสบความสำเร็จและชื่อเสียงโด่งดังมากครับกับเพลงกล่องของขวัญ
โอ้โหตอนนี้คุณผู้ชมครับทะลุหกล้านวิวแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วด้วย
อืม
ล่าสุดครับเตรียมที่จะปล่อยซิงเกิลใหม่เป็นซิงเกิลที่สองนะครับชื่อเพลงว่าแชทป่าช้า
ฮะ แต่นี้จะเปลี่ยนเป็นแนวเพลงสนุกบ้าง
อื
อ่านะฮะ
ม
ซึ่งดิจิตอลอัลบั้มในครั้งนี้นะฮะมีทั้งหมดห้าเพลง
ครับ
ปล่อยมาแล้วสองเดี๋ยวอีกสามเพลงจะทยอยปล่อยมากันยาเพลงหนึ่งตุลาเพลงหนึ่ง
อ่า พฤศจิกา
พฤศจิกาเพลงหนึ่งและไฮไลท์มาอยู่ตรงเดือนพฤศจิกายน
ครับ
จะเป็นเพลงที่ featuring กับแอนอรดีนางเอกหมอลำเบอร์หนึ่งของประเทศไทยฮะ
เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมฮะโอ้โห
ใช่ จากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนนี้ดังมากแล้วก็สวยด้วย
อืม ครับผม
นะฮะก็จะมาแจมกับบิวนิพาดา
ครับ
ครบทั้งห้าเพลง
โอ้โหเรียกว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ที่มาแรงแล้วก็น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งของวงการเพลงลูกทุ่งเลยนะน้องเบลครับ
อืม ใช่แล้วนะฮะสุดยอดมากๆอ่ะเดี๋ยวเราติดตามข่าวคราวของเธอนะครับในรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับนะอ่ะ
อ่า
ไปดูตั๊กแตนชิวๆช่วงนี้ไม่มีงานก็กลับบ้านไปอยู่ที่โคราช
เห็นส่วนหนึ่งตอนนั้นก็ไลฟ์สดขายน้ำปลาร้าโอ้โหรับประทานกันแบบอร่อยอร่อยเลยเราก็อยากจะ
อ่า
ซี เอฟ เหมือนกัน
อ่า
แต่ตอนนี้พอไม่มีงานคอนเสิร์ตปั๊บนะฮะตั๊กแตนชลดาก็นู่นโกไปอยู่นครราชสีมาเมืองยะโม
อ่า
ไปใช้ชีวิตแบบที่เรียกว่าใกล้ชิดกับธรรมชาติอ่ามีทั้งเป็นให้อาหารปลาไปปลูกต้นไม้นะครับไปใช้สไตล์แบบธรรมชาติธรรมชาติที่สุดอะว่าอย่างนั้นเลยอ่า
อ่า อืม อืมนะแฟนๆสามารถที่จะติดตามเธอได้นะครับในไลฟ์สไตล์ง่ายๆแบบนี้นะครับใน YouTube ช่องพบพรพาคินนะฮะ
เดี๋ยวพบพรพาคินชื่อใครครับ
อันนี้คือชื่อนาง
เอ้าเหรอ
ชื่อจริงๆพบพร
ไม่ใช่ตั๊กแตนชลดา
แต่อันนี้คือชื่อในวงการ
อ๋อแต่
คือจริงๆแล้วคือนางพบพรนี่แหละ
พบพร
พบพร
พบพรพาคินอ๋อนี่คือชื่อจริงนามสกุลจริง
อ่า นะฮะ นี่นี่เห็นไหมเนี่ยดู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 นะเก็บผักเก็บปลานู่นนี่นั่นเออ
ดูสิ โอ้ดูสิ
เนี่ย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 โอ้ยตายแล้ว
นะ ซุปตาของเรานะ
นี่ที่นี่นางทำไมแบบว่าไปกินอะไรมาทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ กินปลา
<laughs> กิน
<laughs> นางกินปลาทั้งบ่อเลยปะ
ไม่ใช่คือที่เลี้ยงอะพี่ท็อปไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยงเพื่อที่จะจำหน่ายนะเลี้ยงเพื่อกิน
ปะเหรอ ปะเหรอ
<laughs> เลี้ยงเพื่อกินเอง
อย่าบอกว่านางกินปลาทั้งบ่อนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวคุณตั๊กแตนดูอยู่
ตัว ตัวละใหญ่ขนาดนี้ตกใจเลยนะฮะ
<laughs> บวมไปนิดนึงบวมไปนิดนึงอ่ะ
นะฮะอ่ะ ไปดูเรื่องราวของคุณเอ๋คุณเอ๋มิรา
อ่า
ถามว่าคือใครก็อดีตภรรยาของไพบูลย์แสงเดือนที่เป็นสามีของกระต่ายแล้วก็มีลูกด้วยกัน
อ๋อโด่งดังมากๆเลยนะครับล่าสุดครับแฟนคลับไปให้กำลังใจเยอะมากคุณเอ๋มิราหลังจากที่มาออกรายกงรายการแล้วก็คนแบบโอ้โหทำไมสวยจังมีคลินิกติดต่อไปเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะ
อ๋อ ฮะ ฮะ เหรอฮะโอ
ยังไม่หมดแค่นั้นตอนนี้ไปเล่น
้ ฮะ
เอ็ม วี
อ่าซึ่งการไปเป็นนางเอก
อ่า
เอ็ม วี ในครั้งนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเรียกน้ำตาท่วมจอเพราะว่าทีมงานบอกว่าอยากได้สีน้ำตาทำไงรู้ไหมคุณ
ทำยังไง
เอารูปลูกให้ดู
โอ้โหพลากเลยทีนี้
โอ้โหไม่ต้อง
ปล่อยโฮเลย
ไม่ต้องแบบว่าอะไรเยอะเลยห้าสี่สามสองน้ำตามาเลย
นึกถึง แต่ไฮไลท์นะคุณผู้ชมไปดู
ฮะ
music เพลงดนไปนะ
อ่า
พระเอก music เหมือนใคร
เหมือนใคร
เหมือนคนนั้นแหละเอ
เหมือนคนนั้นแหละ
อ
ก็อุตส่าห์ไปหา cast มา
เป๊ะเลย
มัดจงมัดจุกแล้วก็ต้องเป็นครูด้วยนะ
แล้วเออแล้วคนที่เป็นมือที่สามเหมือนใคร
เออ เออ
ก็เหมือนคนนั้นแหละ
เหมือนคนนั้นแหละโอ้ตายแล้วตาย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 
<laughs> ต้องไปดูในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
ก็เรียกว่างานนี้นะฮะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับส่วนเพลงต่อจากนี้ไปหลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักร้องแล้วชื่อเพลงว่าฟ้ามีตา
อืม อ๋อมีจะเป็นศิลปินด้วย
จะเป็นศิลปินด้วยฮะไม่ใช่แค่แสดง เอ็ม วี อย่างเดียวคุณ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ซึ่งเพลงนี้จะปล่อยกันในวันที่สิบแปดที่จะถึงนี้จริงๆเนี่ยเราอยากจะสัมภาษณ์เธอปรากฏว่าอิตาประจักษ์ชัยอะสิ
อืมอืม ครับ ทำไมอ่ะ
ทำคิวฉันลวนไปหมดเลยเมื่อวานนี้เออว่าจะให้คิวมานู่นนี่นั่น
เห็นไหม โอ้โหนะบอกบอกคุณประจักษ์ชัยด้วยนะขอหน่อย
เออ เออนะคราวหน้าต้องมานะประจักษ์ชัยนะ
<laughs> ก็ อ่า
โอเคอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณชุดพิธีกรจากพิมพ์ปากกาเวดดิ้งสตูดิโอด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์หน้าแซบและเมาส์กันต่อ
เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมเกาะติดจอช่อง ห้า ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ได้เลยเที่ยง สี่สิบห้า นาทีเจอเราสองคน
ใช่แล้วนะครับวันนี้เราทุกคนและทีมงานลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง